ไปดูความพร้อมของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันบ้างนะคะยังคงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเตรียมแข่งขันซีเกมครั้งนี้กับเป้าหมายเหรียญทองค่ะ ที่สนามฟุตซอลชั้น 2 อาคาร FA Thailand ฟุตซอลชายทีมชาติไทยก็ฝึกซ้อมต่อเนื่องกันเลยนะคะเตรียมความพร้อมก่อนลงทำศึกซีเกมครั้งที่ 33 ระหว่าง 9-20 ธันวาคมนี้ณนนทบุรีสเตเดียมนะคะซึ่งการฝึกซ้อมครั้งนี้ก็เน้นไปที่การเสริมสร้างสมรรถภาพทางร่างกายแล้วก็ความสัมพันธ์ในทีมใช้เวลาในการฝึกซ้อมประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งด้วยกันค่ะ
อรุณสินบัตรครับผู้รักษาประตูของทีมชุดนี้ก็บอกว่าตลอดช่วง 2 สัปดาห์บรรยากาศฝึกซ้อมเนี่ยมาตรฐานดีขึ้นทุกวันนะครับความเข้มข้นนะครับในการฝึกซ้อมตอนนี้ทุกคนเข้าใจรูปแบบการเล่นรวมถึงการทำงานของโค้ชอย่างชัดเจนคู่แข่งสำคัญก็จะประมาทอินโดนีเซียและเวียดนามก็ไม่ได้เลยครับ2ทีมนี้สูสีกับทีมชาติไทยและทีมใดทีมหนึ่งน่าจะเป็นคู่ชิงเหรียญทองของเราแต่สุดท้ายก็ยังเชื่อมั่นว่าไทยศักยภาพดี พอนะครับที่จะคว้าเหรียญทองซีเกมในครั้งนี้ครับ
ค่ะซึ่งรูปแบบการแข่งขันฟุตซอลชายในซีเกมครั้งนี้นะคะเป็นแบบพบกันหมดทีมที่มีคะแนนมากที่สุดคว้าแชมป์ไปครองโดยโปรแกรมของทีมชาติไทยจะลงเตะจำไว้เลยนะคะ 19 นาฬิกาทุกนัดไม่มีเวลาอื่นค่ะนัดแรก 15 ธันวาคมไทยจะพบมาเลเซียนัดที่ 2 16 ธันวาคมพบเมียนมานัดที่ 38 ธันวาคมพบเวียดนามแล้วก็นัดที่ 4 19 ธันวาคมพบกับอินโดนีเซียกับเป้าหมายเหรียญทองย้ำกันอีกทีนะคะชาวนนทบุรีไปเชียร์กันเยอะๆเลยที่นนทบุรีสเตเดียมค่ะ
ครับ